คาเฟ่ส่วนตัวของคุณเริ่มต้นได้ที่บ้านครับ Philips EP4446/70 ชงง่ายอร่อยทุกแก้วแค่ปลายนิ้ว ยกคาเฟ่มาไว้ที่บ้านแบบพรีเมียมครับ ง่ายแค่ปลายนิ้ว พบกับ Philips Fully Automatic Espresso Machine รุ่น EP 4446/70 ที่จะเปลี่ยนทุกแก้วให้เป็นช่วงเวลาพิเศษของคุณทุกวัน เลือกดื่มได้ถึง 12 เมนู ทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นตั้งแต่เอสเปรสโซ่เข้มข้นไปจนถึงลาเต้ หอมมันแล้วก็ไอซ์คอฟฟี่สดชื่น เลือกได้ในปุ่มเดียว Silent Brew นะครับและเทคโนโลยีนะครับทำงานเงียบกว่า 40%นะครับ บ้านพักผ่อนของคุณจะยังคงเงียบสงบแม้ตอนชงกาแฟ Quick Start เปิดเครื่องพร้อมใช้งานได้ทันทีครับท่านครับ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับ ระบบ Latte Go ฟองนมนุ่มละเอียดสุดง่ายประกอบ 2 ชิ้นไม่มีท่อ ล้างง่ายในไม่กี่วินาทีนะครับ My Coffee Choice นะครับ ปรับสูตรได้ตามใจคุณ ปรับความเข้มของกาแฟ ปริมาณน้ำนม แล้วก็บันทึกสูตรที่ชอบได้ถึง 3 โปรไฟล์นะครับ ใช้งานได้ทั้งครอบครัวนะครับ Ceramic Grinder 100%ครับ ทนกว่า 20,000 ถ้วยนะครับ สุดยอดแห่งความทนทาน พร้อมปรับระดับบดได้ถึง 12 ระดับนะครับ ให้รสชาติที่เสถียรทุกครั้งนะครับ Aqua Clean นะครับ ลดการล้างตะกรันสูงสุดถึง 5,000 แก้วนะครับ ดูแลง่ายไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยนะครับ ออกแบบจากอิตาลีนะครับ แต่ว่าผลิตในยุโรปนะครับ ครบทั้งดีไซน์แล้วก็คุณภาพ รับประกัน 2 ปีเต็มครับสำหรับคนรักกาแฟที่ต้องการความสะดวก ความพรีเมียม และก็รสชาติระดับกาแฟจริงนะครับ เครื่องเดียวจบ ปรับสูตรได้เอง บันทึกได้ 3 โปรไฟล์เหมาะทั้งครอบครัวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ